เริ่มราชวงศ์แรกนะ คือราชวงศ์ชาง ก็คือมีตัวอักษรใช่ไหมก็คืออักษรภาพ เขาไปพบที่ไหน เขาไปพบว่ามีการแกะสลักอักษรภาพเนี่ย 5,000 ตัวอยู่บนกระดองเต่า น่าจะเป็นการเสี่ยงทายอะไรสักอย่าง มีพิธีกรรมบูชาบรรพบุรุษเทพเจ้าอะไรคล้ายๆกับฝั่งตะวันตกนะก็เป็นสังคมเกษตรนะ ต่อมาเป็น ราชวงศ์โจว อันนี้ปกครองนานอยู่ นานเป็นพันปีนะ อันนี้เป็นยุคที่เริ่ม ฟอร์มเป็นอาณาจักรใช่ไหมก็ต้องให้คิงเป็นโอรสสวรรค์จะได้แบบให้ดูยิ่งใหญ่นะโอรสสวรรค์รับอานัตสวรรค์มา ที่เราดูในหนังจีนบ่อยๆฮ่องเต้เป็นโอรสสวรรค์อะไรเนี่ยอายาสิทธิ์เนี่ยนะตั้งแต่มีไอเดียนี้มามีมาตั้งแต่ราชวงศ์แรกนั่นนะยุคนี้เป็นมีนักปราชญ์เกิดขึ้นที่สำคัญที่ทะเลาะกันอยู่ขงจื้อเล่าจื้อ เล่าจื้อนี่หรือลัทธิเต๋าที่ธรรมชาตินะ จำแค่นี้นะโจก็คือมี ขงจื้อเล่าจื้อ ที่3ราชวงศ์จิ๋น มี จักรพรรดิคนเดียวปกครองสั้นๆแต่เป็นองค์ที่ดังมากก็คือจิ๋นซีฮ่องเต้ นะ จิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยดังเพราะอะไรเพราะว่า บังคับช่วงนั้นก็บังคับให้ประชาชนมาสร้าง กำแพงเมืองจีนเนี่ย Great Wall of China สร้างเพื่ออะไรเพื่อป้องกัน มองโกลจำได้ไหมเมื่อกี้แผ่นดินไปแผนที่จีนเนี่ยด้านเหนือติดมองโกลแล้วมองโกลเนี่ยเป็นชนชาติที่รบเก่ง นะนั้นก็คอยมากวนจีนก็บอกว่าสร้างกำแพงทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาว คนตายเยอะแยะเนี่ยตอนที่สร้างนี้และยังไม่พอนะ ยัง บอกว่าให้สร้างสุสานให้ตัวเองด้วย ที่เราเห็นว่าสร้างเป็นรูปปั้นดินเผาแม่ทัพแล้วก็ฝังไว้ใต้ดินเพิ่งมาเจอเนี่ยนะ อยู่ที่เมืองซีอานเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบันไปแล้วนั้นจินซีฮ่องเต้ก็เลย คนก็เลยรู้จักเยอะ นะ แล้วก็มีความเชื่อเรื่อง อยากจะเป็นอมตะอะไรเนี่ย ไม่ยอมนับถือขงจื้อเล่าจื้ออะไรทั้งนั้นเผาตำราดีๆทิ้งหมดเลยนะแล้วก็ปกครองแบบฟาเหียก็คือบอกว่าธรรมชาติ มันโหดเพราะนั้นปกครองธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันโหดเพราะฉะนั้นต้องใช้กฎหมายที่เข้มงวดปกครอง แบบค่อนข้างเผด็จการจินซีเนี่ย แต่ก็มีความดีก็มีเหมือนกันในช่วงนั้นก็มีพวกเหรียญกระสาบใช้ชั่งตวงวัดเป๊ะๆอยู่ นะ เป็น ราชวงศ์ที่3ที่สั้นนะอันนี้สั้นมีกษัตริย์องค์เดียวชื่อจินซีชางโจวจินต่อไปเป็นฮั่น ฮั่นที่ตรงกับยุคของกรีกนะก็เป็นยุคที่รื้อฟื้นพวกความคิดไอเดียของขงจื้อกลับมาใหม่ ฮั่นนี่นับถือนักปราชญ์นะ มีการสอบจอหงวน นะซือหม่าเฉียนที่เริ่มบันทึกประวัติศาสตร์ที่เป็นบิดาประวัติศาสตร์จีนก็อยู่ในยุคนี้ นะ ยุคนี้ก็เริ่มมีการค้าขายเริ่มสงบแล้วนี่ไม่ต้องมีห่วงเรื่องมองโกลมาลุกรานแล้วนี่ก็เริ่มค้าขายอะไรกันอย่างสงบสุขค้าขายกับพวกทางยุโรป มีการ พบเส้นทางสายไหมเส้นทางสายไหมไม่ใช่เส้นทางเดียวหรอกเป็นมีหลายเส้นทางแต่เชื่อมระหว่างตะวันออก ก็คือหมายถึงจีนกับตะวันตกคือยุโรปนะก็ค้าขายกันจีนก็เอาผ้าไหมจีนไปขายเอาเครื่องเทศ ตะวันออก พวกยุโรปเขาชอบเครื่องเทศผ้าไหมจีนใช่ไหม แล้วพอไปแล้วก็ซื้ออะไรกลับมาซื้อผ้าจากยุโรปซื้อเพชรซื้องาช้างกลับมานะเส้นทางสายไหมเดี๋ยวจะให้ดูในแผนที่นะ เส้นทางสายไหมในยุคราชวงศ์ฮั่นเนี่ยนะ ก็คือตั้งแต่ตะวันออกอันนี้คือประเทศไทยใช่ไหมเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางบก ยุคนั้นยังเดินเรือข้ามไปถึงฝั่งโน้นไม่ได้นะก็เดินทางบก มีเส้นทาง จากตะวันออก ที่จะมาค้าขายอยากจะไปค้าขายกับยุโรปนี่นะก็ต้องมาผ่าน ถึงตรงนี้แถวอิรักอิหร่านตรงนี้ แล้วก็มาออกทะเล ข้ามไปตุรกีไปเอเชียไมเนอร์นะอิสตันบูลอยู่ตรงนี้นะถ้าถึงตรงนี้ปั๊บก็ลงเรือได้แล้วก็จะไปเมดิเตอร์เรเนียนไปทางยุโรปได้ละ นั้นเส้นทางนี้ก็ไว้ค้าขายระหว่าง ตะวันออกกับตะวันตก ก็ใช้กันมาเป็นหลายร้อยปี สุดท้ายเลิกใช้เพราะไอ้ตอนที่มันมีสงครามในยุคมืดเนี่ยครูเสดที่มันทะเลาะกันอยู่ตรงนี้ใครจะกล้าเดินทางไปใช่ไหม พันถ้าเกิดเดินทางตรงนี้ไม่ได้มันก็ไปยุโรปไม่ได้เส้นทางนี้ก็เลยเป็นอันไม่ได้ใช้ ตอนหลังจาก สายไหมเส้นทางสายไหมทางบกเงียบสงบไปไม่มีใครใช้ก็ต้องหาเส้นทางเดินเรือ นะจำได้ไหมที่ในหลังยุคมืดแล้วเนี่ยคนต้องหาเส้นทางที่จะมาค้าขายกับทางแผ่นดินจีนให้ได้มาทางบกไม่ได้แล้วก็อ้อมมานะอันนี้คือเส้นทางสายไหมจริงๆไม่ได้เส้นทางเดียวมันก็จะมีหลายเส้นทางขึ้นเหนือบ้างลงใต้บ้างแต่จุดประสงค์คือเพื่อจะมาทางยุโรปนะ โจจิน <laughs> ชางโจจินฮั่นพอหลังฮั่นแล้วก็แตกเป็นสามก๊กใช่ไหม พอสามก๊กเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ แผ่นดินจีนแยกเป็นสามก๊กจริงๆนะ ถ้าในหนังสือก็จะมีเล่าปี่โจโฉซุนกวน เล่าปี่นี่สลายก่อน ต่อมาก็ซุนกวน นะก็เป็นก๊กของโจโฉชนะ นะแต่โจโฉ ลูกไม่ฉลาดโดนสุมาอี้ซึ่งเป็นแม่ทัพเนี่ยยึดอำนาจอีกทีหนึ่งสุมาอี้ก็ให้ลูกตัวเองสุมาเอียนก็ปกครองต่อแต่อย่างนี้ก็ตามโกงเข้ามามันก็อยู่ไม่รอดนะไม่ได้ตั้งราชวงศ์ ตอนหลังก็เกิดเป็นราชวงศ์ใหม่ตรงนี้ไม่ได้เป็นกษัตริย์แป๊บๆไม่นับ ก็เป็นคนอื่นมาตั้งราชวงศ์ที่5ต่อนะ สุยถังซองแต่ก็เป็นคนจีน3อันที่ต่อมายังเป็นจีนอยู่สุยเนี่ยแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวแต่ว่ามีความเจริญอย่างหนึ่งคือมีการขุดคลองเชื่อมแม่น้ำฮวงโหกับแยงซี ฮวงโหอยู่ข้างบนแยงซีอยู่ข้างล่างเนี่ยเชื่อมกันก็ทำให้การคมนาคมมันสะดวกขึ้นมีเรื่องเดียว ราชวงศ์นี้ทำเรื่องเดียวเพราะมันสั้นต่อไปเป็นราชวงศ์ถัง ทอง ที่เรียกว่าถังทองถังทองเพราะว่าเป็นยุคทองของวัฒนธรรมจีน นะจักรพรรดิที่ทำให้ยุคนี้ดังก็คือถังเกาจู่ หนังจีนชอบพูดด้วยเลยถังเกาจู่ ช่วงนี้เป็นยุคทองของวัฒนธรรม นะ มีการเผยแพร่วัฒนธรรม ไปทางด้านญี่ปุ่นไปเกาหลีเพราะนั้นเราเคยไปเที่ยวเกาหลีก็จะเห็นว่าดูคล้ายๆจีนถ้าไปญี่ปุ่นก็ดูคล้ายๆจีนก็เนี่ยก็แลกกันอยู่ในช่วงใกล้ๆกันนะ และนอกจากเผยแพร่ไปให้ญี่ปุ่นกับจีนแล้วก็รับด้วยรับทาง ของพวกศาสนาคริสต์ของยิวของอิสลามของพุทธก็มาในยุคของราชวงศ์ถัง ยุคนี้พุทธศาสนาเจริญมากในจีน พระถังซัมจั๋ง นะ ถังซัมจั๋งเนี่ยนะเป็นพระภิกษุถ้าชื่อจีนเขาชื่อ หยวนฉาง นะเป็นพระที่เดินไปลอยเส้นทางสายไหมเนี่ยเจตนาคือจะไปอินเดียเพื่อไปนำพระไตรปิฎกกลับมา นะ สรุปว่าราชวงศ์ถังเป็นยุคที่ เจริญก้าวหน้าถังทองถังซัมจั๋ง นะ ต่อไปเป็นซอง นะ สอง ก็เป็นยุคทองเหมือนกันแต่เป็นทองทางด้านวิทยาการละ ไม่ใช่ค้าขายวัฒนธรรมเหมือนตอนถังละนะเมื่อกี้ถังทองถังซัมจั๋งนะนี่เป็นซ้อมเป็นวิทยาการ มีอะไรบ้างที่ว่าวิทยาการของจีน มีฝังเข็มไง นะฝังเข็ม การใช้ อะไรนะเข็มทิศนะเอาแม่เหล็กมาทำเข็มทิศก็ใช้คิดที่จีนนะเสร็จแล้วก็แพร่ไปให้ทางด้านอาหรับ นะจากอาหรับก็เอาไปถึงยุโรปในที่สุดยุโรปก็เอาไปใช้เดินเรือมาเข้ามา ล่าอาณานิคมของเราเนาะ คิดค้นแท่นพิมพ์ได้ด้วย สิ่งหนึ่งที่ทิ้งเอาไว้ของราชวงศ์ซ้องคือการรัดเท้าจีนคนจีนในยุคนั้นน่ะต้องรัดเท้าให้เล็กยิ่งเล็กยิ่งสวยแล้วก็เพราะว่าเขาไปพบว่ากระดูกเนี่ยมันบูดเบี้ยวรูปเท้าเบี้ยวเหลือเล็กนิดเดียวเองเท้าจีนจะเหลือแค่แบบนี้ครึ่งนึงนิดเดียวนะ จบราชวงศ์ตรงนี้หลังจากตรงนี้แล้ว จีนโดนมองโกลยึด ประเทศจีนใหญ่มากยังอุตส่าห์โดนมองโกลที่เล็กๆยึด ตอนนี้มองโกลกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็คือเจงกิสข่าน เจงกิสข่านเนี่ยแผ่อำนาจ ได้มากนะรวบรวมมองโกลที่เป็นพวกชนเร่ร่อน ขึ้นมาเป็นแผ่นดินเป็นปึกแผ่นได้แต่ก็ยังยึดจีนไม่ได้รุ่นลูกเขาน่ะชื่อกุบไลข่านถึงได้มายึดจีนได้ทั้งประเทศนะ พอยึดเสร็จเป็นราชวงศ์หงวน สร้างเมืองหลวงที่ปักกิ่งใช้จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย เริ่มตั้งแต่หงวน นะเริ่มตั้งแต่กุบไลข่าน เป็นยุคที่เริ่มมีการ ติดต่อกับต่างชาติด้วยนะมาโคโปโลก็เป็นชาวอิตาลีเนี่ยก็มาถึงจีนในยุคของราชวงศ์หงวน มาถึงก็ทำไงเป็นคนยุโรปเนี่ยชอบมาถึงอุตส่าห์เดินทางมาถึงก็ บันทึกเขียนโน่นเขียนนี่จีนมีโน่นมีนี่นะชาวตะวันตกก็มาอ่านปุ๊บก็สนใจ รู้จักจีนและจีนนี่มี ทรัพยากรเยอะแยะเป็นที่รู้จักในหงวนนะ มองโกลปกครองได้ประมาณ100 ปีชาวจีนก็กลับมาปกครองตัวเองได้หมิงก่อนที่จะโดนแมนจูยึดแล้วก็สลายไปนะหมิงก็เป็น คนจีนนะเชื้อสายจีนถ้าเทียบแล้วก็ประมาณแผ่นดินไทยประมาณอยุธยานะแล้วก็ยุโรปประมาณยุคมืดที่บอกไปแล้ว ยุคนี้เนี่ย เมืองหลวงยังอยู่ที่ปักกิ่งอยู่ แต่สร้างพระราชวัง ก็คือวังต้องห้ามก็คือพระราชวังปักกิ่งในปัจจุบันนี้แหละนะ ยุคนี้การต่อเรือเริ่มเจริญขึ้น ก็มีคนจีนเป็นนักเดินเรือเหมือนกันไม่ใช่มีเฉพาะ คนตะวันตกเดินเรือเป็น นะ ก็คือเจิ้งเหอ เจิ้งเหอนี่เป็นนักเดินเรือของจีน เดินเรือทั่วโลกเหมือนกัน นะราชวงศ์หมิงมีชื่อเสียงเรื่องของพวกเครื่อง ลายคราม นะเครื่องลายครามเครื่องเคลือบหลายสี ตอนที่ไปค้าขายอยุธยา ก็เป็นเครื่องกระเบื้องเคลือบสมัยราชวงศ์หมิง ต่อไปเป็นราชวงศ์สุดท้ายก็คือแมนจู แมนจูเนี่ยไม่ใช่คนจีนเลยเป็นคนอีกเผ่าหนึ่งเลย นะก็มายึดได้แล้วก็ปกครองจนกระทั่งสลายไปไม่เป็นราชวงศ์แล้วอันนี้เป็นราชวงศ์สุดท้ายนะถ้าเทียบแล้วก็ยังเป็นอยุธยาต่อรัตนโกสินทร์ นะ ช่วงราชวงศ์เชงเนี่ยเป็นยุคกับตรงที่เป็นเทียบกับตะวันตกก็เป็นประมาณสมัยใหม่ที่เริ่มมี การล่าอาณานิคม ชาวตะวันตกเริ่มเดินเรือมาพบทางจีนแล้วก็เริ่มที่อยากได้จีนนะ ช่วงนี้แมนจูมายึดนะแมนจูเนี่ยความที่วัฒนธรรมเขาก็แตกต่างใช่ไหมเขาก็บังคับให้คนผู้ชายจีนเนี่ยโกนหัวครึ่งนึงแล้วก็ไว้หางเปียยาวๆอ่ะ นะ ส่วนผู้หญิงก็เลิกรัดเท้าแล้วเพราะแมนจูเขาไม่รัดนะแล้วก็มี กฎว่าห้ามผู้หญิงจีนเป็นนางห้ามก็คือห้ามฮ่องเต้รับผู้หญิงจีนขึ้นเป็นเมีย เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมาหลงไหลคนจีนต้องการให้เป็นแมนจูล้วนๆ กษัตริย์องค์สุดท้ายก็คือปูยีปูยีนี่ก็เป็นลูกเป็นหลานซูสีไทเฮา นะซูสีไทเฮาก็ทำให้แมนจูเนี่ยเจ๊ง แล้วก็คนสุดท้ายที่ซวยก็คือปูยี อันนี้จะให้ดูเส้นทางของมาโคโปโลที่มาจีนในยุคของมองโกลคือราชวงศ์หงวน ก็คือเส้นสีเหลืองมาโคโปโลนี่เป็นชาวอิตาลี อันนี้รองเท้าบูทอิตาลีนะ ก็มาทางทะเลขึ้นบกทางเอเชียไมเนอร์ตรงนี้นะ แล้วก็มาทางเส้นทางสายใหม่นั่นแหละ จนมาทั้งถึงจีน นะ แต่ตอนกลับเขาไม่ได้กลับเส้นเดิมหรอก เขามาทางนี้ เขามาเรือละ เรือมาทางนี้ มาทางบกกลับทางเรือแล้วมาขึ้นทางนี้ นะ ส่วนเจิ้งเหอเนี่ยคือในยุคถัดไปจากหงวนก็เป็นหมิงใช่ไหมหมิง การต่อเรือ ชำนาญละ ของหมิงของเจิ้งเหอนี่เส้นสีน้ำเงิน นะ ที่มาถึงไทยด้วย เป็นนักเดินเรือไปไกลเหมือนกันนะมาถึงไทยก็เอาอะไรมาขาย <laughs> เอาเครื่องลายครามมาขายเมืองไทยมั้ง นะ เพราะว่าหมิงนี่เครื่องลายครามเด่นใช่ไหมเจิ้งเหอก็ถือเครื่องลายครามลงเรือมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้แล้วก็มาถึงนี่เนี่ย ดังแล้วของจีนในใหญ่ถือว่าเก่งแล้วเจิ้งเหอ ในยุคหมิง นะหลังจากที่มาโคโปโลมาสอนไว้ในยุคหงวนใช่ไหมคงไปบันทึกไว้เจิ้งเหอก็เอาบ้าง อันนี้เส้นนี้สีน้ำเงินเนี่ย โอเค